โอ้ เป็นเงาอยู่
สวยงามเลย
ส่วนขึ้นจั่งซี้โลดแล้ว
เป็นกอเลยนะครับ
อ้าว
โอ้ ขายาว
โอ้ย ขา งามคัก อยู่ใต้กอแฝกไหม หลายคัก โพดโพเลยพี่น้อง นี่นะ ให้เปิดให้พ้อ ลวกน้ำร้อน ล้างดีๆ แล้วก็ลวกน้ำร้อน แพ็คใส่ถุง ใส่ตู้เย็นเอาไว้ถ้ากินโดนๆ เนาะค่ะพี่น้อง
แม่นครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกับเอ็มอีกแล้วค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาหาเลาะป่าหาเก็บเห็ดยูคาอีกแล้วค่ะ เห็ดเผิ้งขมเนาะ
สวัสดีครับ
นี่
นี่ครับ เก็บเห็ดครับ
เคลียร์หาอยู่นี่ล่ะ นำมันลานป่ายูคานี่ล่ะค่ะพี่น้อง
นี่แหละครับ เก็บไปเรื่อยๆ ครับ ช่วงนี้มีให้เก็บอยู่ครับ ป่านี่ก็เพิ่นก็เก็บไปคักแล้วนะครับ <laughs> เบิ่งฮอยเคลียร์คักแล้ว
ฮอยเขาเจ้ามา พุ้นเขาเจ้าเอารถเป็นรถกระบะมา เพิ่นก็มาเก็บ คนก็หลายหลายพี่น้อง แต่ว่าเห็ดก็ผู้ใดมาเก็บก็พอได้กินอยู่เด้อค่ะ
พอได้สุคนอยู่ครับ เพราะว่าช่วงออกนี่ออกหลายครับ
มันก็เพิ่นก็เอาบ่เบิดดอก ผู้เพิ่นไปก่อนเฮาก็ได้
เคลียร์ไปก็พออยู่ครับ
ก็ยัง โอ้ย หัวดอกหลุด มันอันนี้ ป่ากว้างคักพี่น้อง พิกัดหม่องนี้เด้อค่ะ อยู่อันศูนย์วิจัยข้าวเนาะ ศูนย์วิจัยข้าวร้อยเอ็ด
อยู่อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
มันสิเป็นป่ายูคาไปเบิดเลยพี่น้อง
นี่เด้
ใส่
หาม <laughs> เกือบเหยียบ
นี่ติ นี่แล้ว ถ้าขนาดยืนเฝ้าอยู่แท้ๆ ก็ยังลอดตา ผู้เพิ่นมาทีหลังหมู่เพิ่นก็ได้คือกัน ผู้ไปก่อนเพิ่นก็บ่เอาเบิดดอกเนาะค่ะ นี่เด้ เอ็มเก็บมาหน่อยหนึ่งพี่น้อง ไป ไปลุ้นไปเลาะหาต่อนำกัน
โอ้ นั่นเด้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว พุ่น
ไหนล่ะ เนี่ย อันผู้เก็บเห็ดก็บ่ค่อยเห็นเห็ดแม่พี่น้อง มีแต่ตากล้องเอ็มเห็นเด้มื้อนี้
โอ้ นี่ครับ
โอ้ เป็นเงาอยู่
สวยงามเลย
ส่วนขึ้นจั่งซี้โลดแล้ว
เป็นกอเลยนะครับ
อ้าว งามเนาะ
นี่ครับ โอ้ คันบ่แนมดีๆ บ่เห็นเลยครับนี่
งามเนาะ ดอกงามคัก เอาดอกน้อยก่อน
เป็นไงได้บ่
มีอยู่เด้ ป้าแจ็คนี่เด้
พอมีให้เก็บอยู่ครับ
มาเล็มที่เก่าเพิ่น แต่ว่าก็มีได้พอได้เก็บอยู่ค่ะ นี่เด้ ดอกก็งามอยู่เนี่ย เอ้า หัวหลุดหัวหล่อน
เก็บง่ายๆ งามๆ ครับ
นี่ละ เขาก็สิเคลียร์ไปจังซี่ นี่เด้ ดอกหนึ่ง
อาจสิบ่พ้อเป็นหมู่หลายๆ นะครับ แต่ว่าก็เรื่อยๆ ครับ ดอกสองดอก
คือตอนนี้หมู่เพิ่นเข้าหาแต่เช้าแล้ว ป๊าด เหลือดอกงามอยู่ หมู่เพิ่นเข้าหาแต่เช้าแล้วตอนนี้ มันก็เลย พวกนี้มันเล็ดลอดสายตาซื่อๆ ผู้เพิ่นมาแต่ทันได้แจ้งพุ้นเนาะค่ะ เฮาอะมาเลาะตอนสวยๆ นี่ งามอยู่ตั๊ว อุปุอิปิอยู่ดอกก็ได้ นะ พุ้น ถิ่มกะต่าไว้พุ้นเด้ กะต่านั่น อันกะตั้ง อันพ้อเห็ดที่นั่นพี่น้อง
<laughs> ตั้งไม้ไว้ติ
ตั้งไม้ ตั้งไม้ มันก็มีได้เก็บเรื่อยๆ อยู่ค่ะ คันบ่ฟ้าวเนาะ บ่ฟ้าวบ่ฟั่งไปไสเนาะ ก็คือ
เก็บใจเย็นๆ ไปเรื่อยๆ ครับๆ
เก็บใจเย็น
ลมก็เย็นสบายอยู่ครับ บ่ฮ้อนปานใด
ผู้เพิ่นออกไปก็ได้เต็มตาสุผู้สุคนอยู่ค่ะ นี่ดอกหนึ่ง
นี่แหละครับ
เนี่ยก็มีเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ
ดอกงามนี่ก็ ดอกส่ำนี้ละพอดีแกง เต็มมือเหรอ
เอาเสียส้นเอาละคุณ
<laughs> ตั้งกะต่าไว้
นี่ครับ มาดอกหนึ่งครับ ใส่กะต่าครับ
เหยียบเห็ดเด้อ
โอ้ นี่เด้
นี่ดอกนี้ ดอนนี้ยังดอกน้อยๆ อยู่เนาะ นี่เป็นจีๆ อยู่นี่ อ่ะ ปกไว้
ดอกน้อยก็มีนะ
ดอกใหญ่ก่อน มีจักดอก
สามดอกเลย
อยู่ข้างๆ กันเลยเนาะ
พุ่นดอกหนึ่ง
ไหน
นั่นละ อยู่หม่องมีด
นี่ติ อ๋อ บ่เห็น อ่ะ หม่องนี้มันจีหน่อยๆ อยู่ตัวเนาะ
โอ้ย เผลอเหยียบ
เผลอเหยียบพี่น้อง
นี่ครับ
ป๊าด บ่เห็น
กำลังงามเลยครับ
เป็นเงาเลย อยู่ใต้ใบไม้ โอ้ย ขอโทษหลายๆ แต่บ่เห็น พี่
นี่ครับ
บัดเห็น บัดเห็นอันพี้เด้ บัดอันที่มันจุ่มใหญ่ๆ บัดเหยียบซ้ำ
ใบไม้ปก ออกงามจัง
ใต้ใบไม้
โอ้ เคลียร์ใบไม้ออกจังซี่เหรอครับ
เอาดอกนี้ก่อนเถอะ
โอ้ ขายาว
อุ้ย ขา
ใบไม้ปกอย่างดีเลยครับ
อยู่ในหลุม
นี่มันในหลุม
นี่ นี่
โอ้
โอ้ เพีย
เอ้า
มันเทิงกับนี่ เดี๋ยว อุ้ย พี่ๆ งามๆ เลย สีม่วง เอาดอกนี้ก่อน
มาเปิดใบไม้ออกเห็นเนาะครับ
ต้องเคลียร์ หม่องนี้ใบไม้หนา เคลียร์ก่อนเนาะ ดอกใหญ่อยู่ตัวนี้ ย่างผ่านไปอยู่เด้อมัน
สีคือใบไม้ครับ
บ่ได้ส่องเบิ่งทางนี้ เอ้า ดอกนี้มันเน่า เออ ดอกนี้สองดอกแล้วกัน
มื้อนี้ก็ไทยเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งม่วนๆ นะครับมื้อนี้ครับ เก็บแบบใจเย็น
ๆ เก็บไปนำกัน เก็บเห็ดไปกับเอ็มเด้อมื้อนี้
ก็สิได้ยินเสียงใบไม้จักหน่อยครับ <laughs> เคลียร์ใบไม้
นี่ดอกนึง
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่คัก เบิ่ง มันเป็นจีน้อยๆ อยู่ข้างในเพีย เต็มเลย
สิขึ้นอีกอยู่เนาะ
เฮาปกไว้ก่อน เฮาบ่เอา เฮาเอาดอกที่ดีกว่า
ครับ งามๆ เลย โอ้ย เกิดงาม
เกิดอยู่เหง้าตาล
งามเลยครับ เบิ่งกอนี้ครับ โอ้ ปาด
โอ้
เกิดอยู่เหง้า
แน่นเลยเนาะ
เกิดอยู่เหง้าไม้
มาทางเทิงก่อน
เหง้ายูคา
จกเอายากแท้ เดี๋ยวๆ โอ้ ดอกใหญ่แฮง นี่ทางใต้
ติดเหง้าเลยครับ
คือออกอยู่ซอกแซกแท้เนาะ เบิ่งซอยกันเด้อพี่น้อง เบิ่งสีดอกเห็ดกับสีใบเนี่ย คือกันคักเนี่ย เกือบแม่นบ่เห็นเนาะ นี่ดอกหนึ่ง งามงาม
เบิ่งดอกนี้ครับพี่น้อง
งามเนาะ นี่เป็นแปนเลย เสียดายขา ขามันก็อวบดีเนาะ
อ่อนดีเนาะ
อวบแบบแข็งไหม โอ้ย โอ้ย ขาหยา อยู่ข้างๆ กันเลยเนาะ
แบบนี้งามครับ นั่นนั่นนั่น
เฮ้ย
เห็นปะ นี่
โอ้ย มันเคี้ยวมันก่อนเนาะ
มักดอกม่วงๆ นี่แหละครับ งามดี
แก่นดี ดอกนมเนาะ เพิ่นเอิ้นแบบนี้ นี่เด้ดอกนึง หม่องนี้มันกำลังขึ้นเป็นแบบ จีทันใหญ่ปานใด หญ้าบังพี่น้อง เดี๋ยวเปิดออกให้เพิ่นเบิ่งก่อน
แปลกหลายครับ
นี่อยู่นี่ก็มี
โอ้
เป็นกำมือเองเลย หม่องนี้ทรงฮกๆ เนาะ
หญ้าหลายครับ โอ้ พี้ นี่พี้หลายอยู่พี้
ที่มักอยู่ใต้เงาแฝกเนาะ นี่ เยอะดอกนึง เอ้า สองดอก
โอ้ หญ้า
หญ้าสูงมันก็สิจับขึ้นยากแน่จักหน่อยพี่น้อง นี่ ทางพี้อีก นี่สองดอก ดอกบ่ใหญ่ดอก โอ้ เพีย แฮงเปิดแฮงพ้อพี่น้อง หมุนเอาอยู่กับหญ้าเลย
โอ้ พี่
แม่นบ่นี่ แม่น นี่พี่น้อง นี่
โอ้ย กอหญ้าแฝก
กอแฝกไหมเบิ่ง งามคัก ดอกอ้วนๆ เลย ดอกหนึ่ง นี่ล่ะ ว่ามันเห็นอยู่นี่อีก
โอ้ย
แม่นบ่
ตามเงา นี่คือเงานะครับเนี่ย
นี่ เงานี่ก็มี มันสั่นอยู่ อุ้ย หลุดคันดอนออก
พอดี โอ้ย อย่างเงี้ยดอกนี้งามเลย
อยู่ใต้กอแฝกไหม หลายคัก โพดโพเลยพี่น้อง นี่นะ ให้เปิดให้พ้อ ทางนี้เด้ ทางนี้เปิดได้ทางใต้
อุ๊ย นี่อยู่ครับ โอ้ย อยู่เงาคักเงาเนี่ย <laughs> มันเดียว
มาเบิ่งจุ่มนี่พี่น้อง
อยู่ข้างทางครับ
ที่หม่องเขาจอดรถพอดีเลย ว่าหันไปอันจกกอหญ้าแฝกคักหลาย ก็เลยเอาถุงมือออกมาใส่ ทีแรกบ่ใส่เด้ หญ้าบาดๆ นิ้ว
หม่องนี้ข้างทางคือเป็นแปลนแล้วครับ
นี่ดอกหนึ่ง นี่พี่น้อง คันว่ามาเล็มขี้เก่าหมู่เพิ่นก็ได้อยู่เด้ล่ะค่ะ
เกือบเต็มตาครับ
เกือบเต็ม แกงใหญ่พุ้นล่ะนี่ แกงเทื่อเดียวบ่เบิดดอก โอ้ย หมาน คือไปทางใดก็ได้เนาะ บ่าวแจ็ค ไปทางใดก็ได้พอกินน่ะนะคะ
มีอยู่ซุหม่องครับ
มีอยู่ซุหม่อง ก็แล้วแต่ว่าผู้ใดสิไปพ้อหม่องที่ว่า คันคนบ่ทันได้เข้าเก็บแหน่ มันก็สิเก็บง่าย คราวเดียวก็ได้ไวจั่งซี้แหมค่ะ
เป็นหมู่เป็นหมู่เนาะ
เนาะ แต่ว่าคันเนี่ย คือจั่งเฮามานี่ หมู่เพิ่นเข้าไปแล้ว เฮาย่างนำก้นหมู่เพิ่นมันก็มีห่างๆ จั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ สิพากันเมือบ้านแล้ว
เมือแอแล้วล่ะครับ
เมือแอแล้วล่ะค่ะ ได้แกงอยู่ดอกมื้อนี้ก็ได้ ก็นี่ล่ะพี่น้อง ผลงานมื้อนี้เนาะค่ะ
หมานครับ
กะต่าน้อย เกือบเต็ม หลายพุ้นละ หลายเหลือกินพุ้นละค่ะ ก็สิไปลวกน้ำร้อน ล้างดีๆ แล้วก็ลวกน้ำร้อน แพ็คใส่ถุง ใส่ตู้เย็นเอาไว้ถ้ากินโดนๆ เนาะค่ะพี่น้อง
แม่นครับ
ก็สิพากลับแล้ว นี่รถเฮาก็จอดอยู่นี่เนาะค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ล่ะพี่น้อง จั่งค่อยพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ช่วงนี้ก็สิเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งรัวๆ เพราะว่าช่วงนี้เห็ดมันกำลังออกหลายเนาะ กำลังออกเรื่อยๆ ป่าก็ใหญ่ก็กว้าง มื้อนี้เฮามาทางนี้ มื้ออื่นเฮาก็สิไปทางพุ้นจั่งซี้แหมค่ะ ไปเรื่อยๆ
จนกว่าพุ้นล่ะครับ จนกว่าเห็ดจะเซาออกพุ้นล่ะครับพี่น้อง
เห็ดเซาออกพุ้นล่ะ เอ็มจั่งสิกลับขอนแก่นพี่น้อง
<laughs> ครับ
ค่ะ จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย